สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาว จารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ในเกมคู่ระหว่างอิปสวิชทาวน์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันครับ นี่เป็นเกมแรกของกุนซือใหม่ของแมนยูอย่างรูเบนอาโมริมนะครับ จะได้ประเดิมคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอิปสวิชทาวน์ที่ก็เพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงก่อนเบรกทีมชาตินะครับ เอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้สำหรับลูกทีมของคีแดนแมคเคนนาก็เป็นอดีตทีมงานเก่าของแมนยูเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ครับโฟกัสที่แมนยูกันหน่อย สภาพทีมไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นะครับ แล้วจากการให้สัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมเนี่ยเกมนี้จะยึดในแนวทางที่ตัวเองชอบ แล้วก็แนวทางของตัวเองที่ทำมาโดยตลอดนั่นคือการเล่นสามเซนเตอร์นะครับ จะเล่นหลัง สาม แล้วก็จะเรียกระบบเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับสำหรับแผนของรูเบนอโมริมดังนั้นพอมาเป็นสามเซนเตอร์เนี่ยกับสภาพทีมปัจจุบันมีเซนเตอร์ที่ฟิตเต็มร้อยแค่สองคนนะครับ นั่นก็คือ มาไทส์เดลิกกับทางด้านของจอห์นนี่อีแวนส์ก็ต้องรอดูว่าคนอื่นจะไหวหรือเปล่า ในรายของลุคชอที่มีภาพการซ้อมโดนจับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย ก็ไม่ได้ลงเล่นมาพักใหญ่แล้วนะครับ ก็ดังนั้นนั่นคือปัญหาของเขา ในขณะที่ลิซาโดมาติเนสก็ไม่ได้ เดินทางไปช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาแต่ไม่ได้เล่นนะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บกลับมาละ ก็ต้องเช็คความฟิตอีกทีว่าจะไหวไหม ขณะที่ในรายของโยโรตัวใหม่คนหนึ่งอาจจะมีภาพการซ้อมแล้วก็ซ้อมมาเห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วเนี่ย แต่ก็ ต้องดูเรื่องของความฟิตว่าฟิตพอจะลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการแล้วก็ สิบเอ็ด คนแรกเลยหรือเปล่า นั่นหมายความว่าทีมมีปัญหาเลยนะครับ แม็กควายลินเดเลฟก็ยังไม่พร้อม นั่นก็ต้องดูแล้วครับว่าอย่างที่ผมบอกลงแน่ๆสองคือมาไทส์เดลิกกับ จอห์นนี่อีแวนส์ส่วนใครที่จะลงมาประกบให้มันครบเป็นเซนเตอร์สามคนนี่คือเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ดูที่สภาพร่างกาย ถ้าเป็นโยโรก็ต้องอาจจะมีการสลับให้อีแวนไปอยู่ทางซ้ายเดลิกเล่นตรงกลาง หรือถ้าได้พวกลินซโดมาติเนสก็ยืนทางซ้ายไปเลยนะครับ นั่นคือปัญหาที่ที่ต้องเผชิญในเกมแรกกับสามเซนเตอร์ วิงแบ็กขวาแน่นอนครับมาสลาอุยเล่นอยู่แล้ว ส่วนทางซ้ายเนี่ยมีข่าวออกมาไม่ว่าจะเป็น ผู้เล่นที่เล่นปีกอย่างกานาโชมีลุ้นจะลงรวมไปถึงดาโลเหมือนกัน ก็ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าการเล่นวิงแบ็กเนี่ยบางเกมมันก็อาจจะต้องเน้นเกมรับหน่อย แต่ถ้าเกิดเจออย่างอิปสวิชเนี่ยการที่จะเอาปีกไปเล่นเป็นวิงแบ็กเพราะว่าเกมส่วนใหญ่ก็คงจะต้องไปเล่นเกมรุกเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับดังนั้นผมมองว่าโอกาสเป็นกานาโชนะมีเลยทีเดียวนะครับ คู่เซนเตอร์ครับอูกาเต้ ตั้งแต่อยู่แมนยูเนี่ยเกมแรกหลังจากไปเล่นทีมชาติมาไม่เคยลงตัวจริงเลยนะครับทีมได้คอปปี้เมนูกลับมาแล้วมีคาเซมิโร่แล้วผมว่าคู่นี้น่าจะเล่นก่อนนะครับเพราะว่าก็ซ้อมกันมาตลอดทั้งสัปดาห์กับรูเบนอโมริมตัวรุกน่าสนใจบรูโน่เฟอร์นันเดสมาแล้วหนึ่งส่วนอีกหนึ่งเนี่ยอามัดดิอาโลที่เป็นปีกแต่ก็ชอบเอาตัวเองมาเล่นด้านในแล้วก็มีความคล่องแคล่วอยู่ด้านในและทำได้ก็มีโอกาสที่จะเล่นรวมไปถึงเมสันเมาท์ผมว่าก็เป็นคนที่เล่นตรงนี้แล้วมีประโยชน์ดังนั้นก็โอเคเลยทีเดียวจะเป็นเมาท์จะเป็น ทางด้านของ อามัดเดียโลผมว่าก็มีความเป็นไปได้กองหน้าตัวเป้าแน่นอนละครับลาสมุสฮอยลุนก็จะเป็นศูนย์หน้าไปก่อนในช่วงนี้ในยุคแรกของรูเบนอโมริมนะครับมาเจออิปสวิชที่ถามว่ามีความน่ากลัวไหมก็มีเด็กอย่างฮัตชินสันเด็กอย่างดีแลบที่ประมาทไม่ได้นะครับนี่เป็นผู้เล่นพรสวรรค์สูงผู้เล่นที่มีศักยภาพแหละแต่ว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยความสม่ำเสมอก็อาจจะไม่เยอะดังนั้นแมนยูก็ประมาทสองคนนี้ไม่ได้แต่ว่าเกมรับรวมไปถึงวิธีการแน่นอนละครับการที่แมคเคนน่าอยู่กับทีมมันยาวนานก็ทำให้ ฟุตบอลของพวกเขาน่าจะลงตัวกว่าแมนยูแน่ๆกับความเข้าใจในเรื่องของแท็กติกของโค้ชแต่มาเจอกับแมนยูก็วัดกันที่คุณภาพละครับผมยังมองว่า แมนยูในยุคของอโมริมการเลือกตัวผู้เล่นปัญหาของแมนยูก่อนหน้านี้คือไปพึ่งพาปีกที่ก็ต้องบอกว่า ศักยภาพไม่ค่อยแน่นอนอย่างพวกแรดฟอร์ดอย่างพวกกานาโชเป็นแกนหลักในการเข้าทำแล้วเล่นเองเยอะ รวมไปถึงบูโน่ก็แบกจนเกินไปแล้วผมว่าพอมาเปลี่ยนระบบเล่นหลังสามโอเคเลยอาจจะเป็นหลังสามที่ยังไม่ถึงกับฟิตเต็มร้อยทั้งหมดแต่ผมว่าด้านบนขึ้นมาเนี่ยมันดูโอเคครับแผนแบบนี้วิงแบ็กต้องเก่งมาสลาอุยเป็นคนที่เล่นได้ดีอยู่แล้วแถมข้างบนมีตัวมาประคองช่วยบูโน่เฟอร์นันเดสผมว่าทุกอย่างลงตัวครับผมมองในยุคของรูเบนอโมริมน่าจะเป็นยุคที่แมนยูสดใสเลยทีเดียวนั้นมองว่าเกมแรกของรูเบนอโมริมน่าจะทำได้ดีครับแล้วก็ทำให้แมนยูบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้ครับ